ฮัลโหลทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาแล้วครับผมก็สืบเนื่องจากที่ว่าผมไม่อัดคลิปมานานแล้วนะครับผมแล้วก็มีคนมาสอบถามเยอะเหลือเกินว่าพี่ทำตัวไหนดีนะครับหรือว่าเขาขอว่าพี่แนะนำตัวละครหน่อยเพราะว่าตัวละครค่อนข้างที่เยอะดูตัวละครจะมีประมาณ254ตัวเขาเลือกกันไม่ถูกนะครับว่า จะปั้นตัวอะไรดีนะครับผมก็คิดทางออกได้อย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวผมจะจัด tier list ให้กับทุกคนนะครับผม tier list นี้เป็น tier list สำหรับ คนที่ไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรดี แบบประมาณมือใหม่อ่ะมือใหม่มือกลางอ่ะอะไรประมาณนี้ก็ใครที่เป็นมือใหม่และมือกลาง หรือแบบประมาณว่าเล่นมานานแล้วแต่ว่ายังนึกไม่ออกว่า meta มันปรับอะไรยังไงก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมว่า มันมีตัวอะไรติด meta บ้าง หรือมีตัวอะไรปั้นง่ายบ้าง หรือมีตัวอะไรปั้นยากอะไรมาเนี้ยก็ดู tier list เป็นตัวอย่างได้นะครับผม บอกก่อนนะผม tier list นี้เป็น tier list ที่ผมจัดแล้วก็มีคนดูแล้วก็มีพี่หมานะครับผมมาช่วย จัดด้วยนะครับผมก็ถ้ามีความเห็นอะไรต่างกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็แต่อย่าด่ากันก็พอนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มคุยกันดีกว่านะครับผม โอเค เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ tier list ตัวนี้นะครับผมเราจะมี rank กันทั้งหมดเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 7 7 tier นะครับผม ก็มันจะไม่เรียงกัน มันจะไม่เรียงแบบเรียงชัดเจนมาก แต่ว่ามันจะมีหน้าที่ที่ชัดเจนของแต่ละตัว แล้วก็มีบอกระบุชัดเจนในตัวของตัวมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอธิบาย tier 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 เลยแล้วกันนะครับผมควรปั้นก็แน่นอนคือใครที่ยังไม่ได้ มีไอ้พวก 6 ตัวนี้ 6 ตัวนี้สำหรับผมกับเพื่อนๆก็คือแบบว่า มันก็ควรปั้นนะ ทั้ง 6 ตัวนี้นะครับผมสามารถเล่น one time ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เก่งด้วยแล้วก็สามารถเล่น ยาวๆได้เลยนะครับผมก็ปั้นไว้ก็ดีนะครับผมพอใช้งานได้นะผมคือ tier ที่ด้อยกว่าตัวของควรปั้นนะผมแต่ว่า ประสิทธิภาพก็ถือว่าไม่แย่แล้วก็มีงานทำแน่นอนนะครับผมแต่แล้วก็พวกนี้ก็สามารถใช้ one time ได้นะครับผมแล้วก็บางตัวเนี่ยมันก็สามารถเล่นโหมดได้อย่างเฉพาะทางได้นะผมอย่างเช่นพวกแบบ Polaris Polaris ก็สามารถเล่น ABL ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มี U Storm นะครับผม Black Widow ก็หลากหลายทั้ง ABX ABL นะครับผมมันก็ตัวเป็นตัวหลากหลายดีนะครับผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผม แต่อาจจะคะแนนไม่มากเท่านะแต่ว่าก็เล่นเล่นได้นะครับผมไททาเนียไททาเนียก็เป็นตัววายร้ายสายสีแดงที่หลากหลายใน ABX นะสำหรับผมคือมันหลากหลายใน ABX ก็สามารถเอาไปใช้งานเล่นได้นะผม และเป็น leader ได้โอเค สำหรับบางตัวด้วยนะครับผมก็ tier เนี้ยมันก็ถือว่าโอเค แต่ว่ามันไม่ดีเท่าแบบควรปั้นไอ้ควรปั้นอ่ะมัน ก็สามารถเล่นได้หลากหลาย ไม่เชิงหลากหลายก็คือสามารถเล่นได้ยาวถึงบอสยักษ์เลย หรือไม่ก็แบบ lead stat ชั้นสูงๆได้อะไรประมาณนี้ PVP เท่านั้นก็ตามตัวเลยผมก็เล่นได้แค่เฉพาะ PVP นะผม PVE ได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ดีเท่าแบบควรปั้นกับพอใช้งานได้นะผมก็ใครที่ยังขาดตัว PVP นะผมก็ลองดูตามนี้เลยนะครับผม ที่จริงไอ้โคโลซัสอ่ะมันควรจะอยู่ lead sup นะครับผมแต่ว่าตัวสำหรับผมมองว่ามันจะ lead sup เฉพาะ PVP เท่านั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใส่อยู่ใน PVP เท่านั้นนะครับผมต้องใช้ CP ต้องใช้ CP ก็ตรงตัวเลยคือ มันต้องใช้ CP ในการดันประสิทธิภาพของตัวละครนะผมอย่างเช่นหมอต้องจริงๆอ่ะหมอต้องใช้เกียร์ม่วงเท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นคือแบบประสิทธิภาพของหมอคือไม่ดีเลยนะครับผมเนมอเช่นเดียวกันใช้เกียร์แบบเกียร์ธาตุอะไรพวกนี้มันจะได้ประสิทธิภาพได้โอเคกว่านะครับผมเวนอมนะครับผมใช้เกียร์ม่วงอะไรแบบนี้ทอใช้เกียร์ม่วงเท่านั้นนะผมจริงๆต้องใช้เกียร์ม่วงเท่านั้นด้วยนะทออ่ะ เพราะว่าทอมันจะรีดประสิทธิภาพความแรงได้แค่เฉพาะเกียร์ม่วง เดี๋ยวมีคนสงสัยแน่นอนทำไมจีนเกรต้องใช้ CP ทำไมไม่อยู่ใน PVP นั่นก็เพราะว่าจีนเกรมันสามารถเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE เลยนะครับผมแต่ไอความหลากหลายอ่ะมันขึ้นอยู่กับเกียร์ของนางด้วย ถ้าสมมติไปเกียร์ม่วงก็ไปทาง PVE เลยนะครับผม ส่วนถ้าไปทางเกียร์แบบเกียร์เหลืองหลอม ก็ตรงตัวผมไปทาง PVP นะผม มันคืออยู่เกียร์ง่ายอ่ะมันก็เลยอยู่ในโหมดต้องใช้ CP นะผม one time ได้ไหมไม่ได้ผมสำหรับผมมองว่าไม่ได้นะต้องมีอยู่เทศกาล ก็คือเป็นเงื่อนไขที่ว่าไม่ว่าคุณจะใส่เกียร์ม่วงใส่หรือปั้นของมาสุดอะไรเท่าไหร่ถ้ามีอยู่เทศกาลคือตัวละครพวกนี้ทั้ง 6 ตัวเนี้ยคือไม่มีประโยชน์เลยนะครับไม่มีประโยชน์เลย ก็คือถ้ามีแค่ยูล่าสุดของเขาแต่ไม่มียูเทศกาลเขาอะก็คือ รีดประสิทธิภาพได้แย่มากๆนะครับผมอย่างเช่นแบ็คโบล ยูล่าสุดของเขาก็อาจจะเป็น มาเวเอ็กนะครับผมก็อยู่นั้นถือว่าไม่ดีมาก แต่ว่าอยู่เทศกาลเขาทำให้ตัวละครแบ็คโบล ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็ต้องมียูเทศกาลเอาง่ายๆ lead sup แนะนำง่ายๆเลยครับผมเป็น lead sup ที่สามารถเล่นได้หลากหลายทีมนะครับผมก็สามารถเอาไป apply กับทีมอื่นๆได้ในอนาคตนะผมก็สามารถใช้งานได้ระยะยาวเลยนะครับผมทั้งในโหมดของ World Boss Legend World Boss Ultimate ABX ABL บอสยักษ์นะครับผมประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผมก็สามารถเล่นได้หลากหลายครับผมแล้วก็เล่นบางตัวก็ปั้นง่ายด้วยครับผมอย่างเช่นแบบไซคอปก็คือตัวฟรีเลย แล้วก็ lead เขาประสิทธิภาพพลังงานได้เยอะมากๆผม 85% นะครับผมอย่าง Taskmaster เป็น Taskmaster ติด U ก็เป็นตัวละครที่แบบว่า sup ตีวายร้ายและฮีโร่ได้ประมาณ 40% ก็ถือว่าโอเคสำหรับตัวของตัวมันนะครับผม Beast ก็สามารถตีกายภาพได้ 5% นะผมก็ถือว่าดีมากๆนะผมมาส่วนของ lead sup เฉพาะทางนะผม lead sup เฉพาะทางมันจะเป็น lead ที่ประสิทธิภาพด้อยกว่า lead sup แนะนำหน่อยนึงแต่มันสามารถเอาไปใช้งานกับตัวที่เป็นแบบตัวควรปั้นกับตัวที่พอใช้งานได้อย่างดีนะครับผมอย่างเช่นแบบตัวของ Agent Venom Agent Venom นี่สามารถเล่นใช้งานได้กับตัวของ Venom ได้นะครับผมเพราะว่ามันเขาจะให้ chain hit ให้กับ Symbiote นะครับก็ Venom ก็มันถ้ามี chain hit ก็ถือดีเหมือนกันนะครับผม Blade มันจะใช้ได้กับตัวของ Moon Knight นะครับผมก็คือเป็น leader ให้กับสาย Weapon Master นะครับผมให้เลยนะครับผม 60% พลังโจมตีทั้งหมด 60% นะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผม Hulkbuster ก็ในกรณีนี้เขาจะให้ส่วนของ Iron Man นะผม Iron Man อ่ะจริงๆ Hulkbuster จะมี leader ให้โจมตีทั้งหมด 30% แล้วก็ให้ Iron Man อีกประมาณ 70% ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็รวมกันเป็นประมาณ 100% ให้กับ Iron Man เลยพลังโจมตีทั้งหมดนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมวองก็แน่นอนให้กับ Doctor Strange นะผมก็คือเป็น lead sup ตีฮีโร่วายร้าย 53% นะครับผมก็มานี้สำหรับ tier list นี้นะผมเป็น tier list ที่แบบว่าผมก็คัดสรรมาดีแล้วว่าตัวไหนควรใช้ตัวไหนไม่ควรใช้นะครับผมก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับผมก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับพวกคุณทั้งหมดนะครับผมก็สัญญาว่า tier list นี้จะพยายามปั้นทุกๆ patch ใหญ่นะครับผมอาจจะเป็น patch ถึงหรือ2 patch ใหญ่นะครับผมถ้า meta มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากก็อาจจะประมาณ2 patch ใหญ่แต่ถ้า meta เปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดเลยก็อาจจะเป็นทุกๆ1 patch ใหญ่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สามารถเข้า Discord กลุ่มได้นะครับผมและพบใหม่นะผมสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะผม เจอกันครับผม